แม่นวิถีชีวิต
ครับสวัสดีครับพี่น้อง มาแล้วมาแล้วรายการม่วนครบรสครับมหายศพาเที่ยวครับพี่น้อง มื้อนี้เป็นบรรยากาศรายการนี้เป็นรายการของการมาเฮ็ดอาหารการกินครับ มาทำอาหารการกินนี่ครับ นี่คือกุ๊กนะครับ เด็กกุ๊กใหม่ครับสวัสดีครับกุ๊กครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับจารย์จวบครับ
ลาบเป็ดครับ
ลาบเป็ด
จักแซ่บบ่แซ่บท่าน
แซ่บบ่แซ่บจังซิมจังเบิ่งเนาะเบิ่งกับบรรยากาศกรรมวิธีของการเฮ็ดของการซอยพี่น้องของการเฮ็ดการซอยอ่ะเดี๋ยวมาเบิ่งนำกันเนาะเอ้ยมื้อนี้สมาชิกของการแผนกต่างๆครับพี่น้องหลายอย่างครับแผนกซอยแผนกจัดอาหารต่างๆโอ้ยเยอะแยะมากมายครับไปเบิ่งไกลๆนำกันครับพี่น้องนี่หยังนี่
อันนี้ข้าวเบียร์ได้นี่
อันนี้ลาบเป็ดครับ
เจ้าคุณจักข้าวเบียร์บ่นี่
รู้จักข้าวเบียร์ป่ะครับผม
ข้าวเบียร์
ที่ละ
ตัวนี้คือลวกเอ้ยพี่น้อง
ลวกลวกลวก
สุดยอดนะครับพี่น้องอันนี้บานี้อาหารนี่คืออาหารนั่นก่อน
ข้าวเบียร์ค่ะ
ข้าวเบียร์คำว่าข้าวเบียร์นี่ใส่หยังอาหารคือหยังเป็นเนื้อหรือเป็นไก่
ไก่เป็นไก่
เป็นไก่เป็นคล้ายๆอ้อมแม่นบ่
บ่เป็นข้าวเบียร์
เป็นข้าวเบียร์
ข้าวคั่ว
คำว่าข้าวเบียร์คือข้าวคั่วหลาย
ข้าวคั่วหลายใส่ไก่
ข้าวคั่วหลายพี่น้องนี่
แล้วก็ใส่เครื่องปรุง
นี่สูตรจากบ้านบุตรอำเภอเขืองในครับพี่น้อง
บ้านอื่นบ่มีเด้นี่
นี่บ้านอื่นบ้านอื่นบ่มีครับพี่น้องนี่
เดี๋ยวถาซีมเบิ่ง
อ่ะเบิ่งน้ำกันกับมหาจวบมหาจวบพาชิมครับพี่น้องอ่ะเป็นบรรยากาศน้ำกันครับผมนี่มื้อนี้มหายศพาเที่ยวพาพี่น้องไปเบิ่งบรรยากาศของการเฮ็ดอาหารการกินครับพี่น้องตอนเย็นนะครับเอ้ยเฮ็ดอาหาร
ให้มันเล่าหูก่อนครับข้าวหนึง
อ่ะนี่วางไว้ให้สุกกันหน่อยนะนี่ครับ
เดี๋ยวตัดต่อ
นี่คือ
เจ้าจะบอกเพิ่มอีกวะ
นี่คือเครื่องเทศครับพี่น้องเครื่องเทศโอ้ยหลายอย่างผักเนี่ยฮะนี่สะเดาสะเดานี่ผักต่างๆลูกโดดนี่พี่น้องลูกโดดหลายอย่างครับผมหมักนาวนี่อุปกรณ์พร้อมนะครับ ทั้งลาบเป็ดทั้งลาบเป็ดอ่ะจะเบิ่งกันครับพี่น้องผม
ได้อันสะพายเกาหลี
นี่
เบ้ยนี่
ผู้ติดตาม
ข้าวเบือพี่น้อง
สวีเดน
ตัวนี้เป็นบ่
เอามาเฮ็ดผิดเอาลงมาเฮ็ด
ข้าวเบือข้าวเบือ
เดี๋ยวสิปรุง
อ้อมไก่อ้อมไก่ใส่ข้าวคั่วรวมแล้วเรียกว่าข้าวเบียร์นะครับข้าวเบียร์นี่อ่ะเบิ่งนำกันครับพี่น้องเบิ่งนำกันโอ้ยได้กินออกมาเขาออกมาเลยนี่ได้กินมันนี่ออกมาเลยเนาะนี่เขาโอ้ยก็จะบ่พอใส่อีกเลยนี่สมข้าวเบียร์อีหลีพี่น้องนี่นี่นี่โอ้ยว่ามันใส่เป็นถุงเลยซื้อมาเป็นถุงหนึ่งถุงละ20 บาทใส่เต็มหม้อใส่เต็มหม้อครับพี่น้องนี่นี่สูตรเจออนครับพี่น้องผม <laughs> สูตรเจออนครับพี่น้องอ่ะโอ้ยคัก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 
ก่อน
นี่หอมนะครับพี่น้องได้กินบ่ได้กินบ่ครับผมได้กินบ่หอมหอมคักคักคัก ฮะ มาแล้วครับพี่น้อง มาแล้ว มาแล้ว
อันนี้มันเป็นอาหารพื้นเมืองไง
มาแล้ว รายการมนต์ครบรส
มหายศมหาจวบ
มาเบิ่ง นี่ มหายศ มหาจวบกำลัง เพิ่นกำลังจะปรุงนะครับ นี่ ใส่หยังก่อน ลงก่อน
ข้าวคั่ว ข้าวคั่ว
ใส่ข้าวคั่วลงก่อน
ข้าวคั่วหอมๆ ครับผม
เต็มหม้อพี่น้อง
มันหลาย ส่วนหลายกะสิพยายามเฮ็ดให้แซ่บเด้อครับเด้อ
ครับ เต็มหม้อ เต็มหม้อครับพี่น้อง เต็มหม้อ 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 มาเบิ่งกันครับพี่น้อง นี่ใส่ข้าวคั่ว
เอาอันนี้ให้แน่ ซ้อนหน่อย เอาบ่วง เอาบ่วงให้แน่
น้องดีมตอกแล้วก่อน เบิ่งบ่อนดังไฟค่ะ น้องดีมตอกก่อน
เราก็ไปกินก่อนเขา
นี่แป้งนัวครับพี่น้อง
แป้งนัว แป้งนัว
อันนี้แป้งนัว นัวหน่อยนัวหลาย ใส่ไปครับพี่น้อง
แต่ว่าบ่ได้เน้นครับ บ่ได้เน้น
บ่ได้เน้น ผู้มักหน่อยมักหลาย
ก็ซิม
มักนัวหน่อย ใส่อีกครับ ก็ใส่หน่อย มักนัวหลายก็ใส่หลายครับพี่น้อง แป้งนัว นี่มะนาว
บักนาว บักนาวสดๆ ครับ
บักนาวสดๆ บักนาว
แบบบ่มีเมล็ดครับผม
เบิ่งนำกันครับพี่น้อง
หอมหอม
หอมบ่
เบิ่งนำกัน นี่คือบักนาว เอ้ย พี่น้องได้ยิน ได้กินบักนาวบ่ หอมคักคัก หอมคัก หอมแน่ครับพี่น้อง มะนาวไร้เม็ด
ซื้อจากตลาดหนองบัวครับผม ไร้เม็ด จักกีบละนี่ สี่ล่ะ
อ่ะ ลง โอ้ย เป็นตาแซ่บ เดี๋ยวสิซิมนำ ซิมนำพี่น้อง เบิ่งกรรมวิธี นี่ นี่ผักป่นใส่หม้อซ้ำนี่มันสิพอบ่ฮะ บ่ใส่
บ่พอ หม้อใหญ่ ใส่ผักก็สิเต็มพอดี
อ่ะ อันนี้ข้าวคั่วครับพี่น้อง ข้าวคั่ว ข้าวคั่ว
ยังบ่คนเด้อ จักหน่อยก่อน ให้มันเข้ากันก่อนบัดนี้ จังใส่น้ำปลาแดกทีนึง
น้ำปลาแดกเพื่อให้
น้ำปลาครับบัดนี้
น้ำปลาแดก น้ำ
แล้วก็สุดท้ายคันบ่นัวก็แป้งนัวอีกครับ
ครับพี่น้องผม อ่ะ เบิ่งนำกันครับพี่น้อง ดูด้วยกัน ดูด้วยกัน ดูด้วยกัน
เป็นจังได๋ เป็นจังได๋ เบิ่ง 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 เบิ่งสีสันก่อนครับผม เป็นตาเผ็ดบ่ครับ เดี๋ยวท่านสิได้ชิมว่ามันเผ็ดหรือบ่เผ็ด จะตบท้ายด้วยแป้งนัวครับผม อันบ่นัวครับ
เก่าๆ แล้ว
แม่นค่ะ ที่ตายก็ 299 ไปซื้อ ไปใส่ถุงมา เกือบเต็ม ก็บ่เต็มแล้ว บ่พูดแบบนี้
เฮ้ย สุดยอด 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 นี่ เฮ้ย ควัน ควัน อายเพิ่น
เข้าไป
อุ่นๆ อุ่นๆ ครับ
ครับ ครับ เป็ดสองตัวครับพี่น้อง ต้มนำ ลาบนำ ก็เลยให้พี่น้องเบิ่งแค่ลาบครับพี่น้อง ใส่ปลาแดกให้หน่อยนึงครับผม นี่คือผักครับพี่น้อง นี่ผัก กรรมวิธีบ้านเฮา เฮ็ดอยู่เฮ็ดกิน
เออหมูด้วยที่เอาของที่จังหวัดหยัง อยากรู้อะไร
ทำอยู่ทำกิน
แต่ว่าหมูมัน
นะก่อนใส่น้ำปลาครับ
พวกเรื่อง
สิเบิ่งว่าหนึ่งสมบ่ สอง นัวบ่
เห็นบ่
สามเผ็ดบ่
อืม
ปลาสิใส่ผัก สิเบิ่งสิเบิ่ง
ปกติขายแต่ละรอบประมาณแสน
สิเบิ่งครับพี่น้อง
แต่นี่เราขายของแม่
ออกสมบ่
ออกสมแล้วออกสมแล้ว
โอเค
ออกสมแล้วยังแต่น้ำปลาครับพี่น้อง
เออน้ำปลา
ส้มไม่ออกแล้ว นัวออกแล้ว
เผ็ดไหม
เผ็ดนี่เฮาจังใส่ลูกโดดเพิ่มเติมเข้าไปอีก
แม่น
โอเคครับ
330เนาะ
เบิ่งกันครับพี่น้องผมนี่คือลาบเป็ดครับพี่น้องลาบเป็ดลาบเป็ด
เอา ตักไปให้พ่อดาบซิมบ่ครับผม พ่อดาบเราสุดยอดเลยครับ
เบิ่งน้ำกันเบิ่งน้ำกัน
เอาเพิ่มแป้งนัวบ่เพิ่มซิมบ่นึง
ปกติก็คือพวกเนาะ
ปัญหายศเพิ่มแป้งนัวบ่ครับผม
พ่วง
ตามความเหมาะสมหน่อยนึงก็ได้ เพื่อให้มีรสชาติ ใช่ไหม
โอ้ยหมูแพง
ไปไหน
บ้านเขาจะเลยยกขึ้นมาเบิ่ง
พอดีเลยล่ะ แต่ว่ากันสิดีที่สุดก็คือใส่พริกกับแป้งนัว
ใส่พริกกับแป้งนัวหน่อยนึง
อ่า
โอเคอ่ะ
เป็นใหม่
แป้งนัวลงนิดหน่อย
ในกันที่ว่า
บางคนก็บ่ค่อยมักหลายบางคนก็แล้วแต่การเฮ็ดอาหารการกินเนาะ
เวลาใส่ผักมันสิจืด
ต้มปลาคอใส่กัน
แม่นบ่
กินหมดมื้อย่างแซ่บ
ครับ
สมพอแล้วบ่เจ้า
คิดว่า
สมพอแล้วเนาะ
เอาละเอาละอ้าวเบิ่งกันครับพี่น้องผม นี่ข้าวคั่วเติมข้าวคั่วลงไป
พริกน้ำขัวนิดนึงอีกเพราะว่ายังบ่หอม อยากให้หอมกว่านี้
เติมข้าวคั่ว
รอบสองครับนี่
ข้าวคั่วบ่ นี่ครับกรรมวิธีอ่ะจังเบิ่งน้ำกันบรรยากาศน้ำกัน
อยู่ในตู้น่ะ
ไปก่อไฟไหนเด้อ
เฮ้ยผักหยังนี่
กระเดา
กระเดา เจ้าได้กระเดาไม่ใส่ขึ้นมา สดมันครับพี่น้องผม
กระเดาดาบพ่นได้นี่
ลวกเพราะลวกเพราะแบบ ลวกเพราะ ไม่ดิ้งนี่ครับเคี้ยวอมทุ่มนี่นะเคี้ยวอมทุ่มนี่พี่น้องสะเดากินกับ ลาบเป็ดครับพี่น้องนี่ สะเดากินกับลาบเป็ดและสะเดากินกับข้าวเบียร์ข้าวเบียร์ไก่ครับพี่น้องนี่ อาหารชั้นสูงของ พี่น้องเฮา จากอำเภอเขืองในครับพี่น้องนะ แซ่บแซ่บเป็นตาแซ่บครับพี่น้อง เป็นตาแซ่บเป็นตาแซ่บ
ตาข้างนอกตาคนเดียวไปเลย
แม่หอดใส
ยกหมอไปตักคุณเนาะ
เออยกไปคนเดียว
หอดใสหอดใสนี่
บักพริกครับบักพริกสุดท้ายครับผม
บักพริกลูกโดด
ลูกโดดครับ
หอมที่ซอยไว้ครับเริ่มลงแล้วครับพี่น้องผมเริ่มลงแล้วครับ นี่
ให้เข้ากันครับเข้ากัน
ให้เข้ากันให้เข้ากัน
สุดท้ายสะระแหน่เกลือหลังครับผม
พวกผัก ต่างๆที่ซอยไว้เอาลงไป
เต็มพอดีครับหมอหนึ่ง
เต็มพอดีหมอหนึ่งโอ้ยจุลูเลยครับพี่น้องผม นี่ นี่นี่หอมนะครับพี่น้องว่าจะเครื่องเทศถึงนี่จะให้กระหอมจะให้กระแสบกับลาบเป็ด คือจะให้กระแสบ นี่ เฮ็ดจังไดกระแส บ จั่งใดก็แซ่บครับพี่น้อง นี่คือลาบ
รับประกันความแซ่บเลยครับพี่น้องครับ
ความแซ่บจากมหาจวบพาชิมนะครับพี่น้อง
สุดท้าย โรยหน้าครับผม
นะ เห็นบ่ หลังจากใส่ผักหน่อยหนึ่งเพื่อให้เคล้า
โรยแล้วครับ โรย
เคล้าด้วยกันแล้วก็โรยหน้าลาบ ในเต็มมือนะครับ สะระแหน่ครับ บ้านเฮาก็ผักขะแยง นี่ นี่
ท่านมาซีมสุดท้ายครับผม
ครับผม นี่
มาซีมเด้อ
ขะแยงครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดให้กำลังใจ
แต่ว่าผมซีมก่อน ให้ท่านซีม
ให้กำลังใจมหายศพาเที่ยวครับ คลิปนี้เอาไว้เพียงเท่านี้ คลิปหน้าพ้อกันใหม่
ผมว่าพอดี
ขอบคุณและสวัสดีครับ สวัสดีกันครับ สวัสดีครับ
แซ่บแซ่บแซ่บ